สวัสดีครับคุณผู้ชมแถวๆนี้น้ำก็ท่วมเยอะเหมือนกันครับแถววัดภูมินทร์เนี่ยครับวัดช้างคำวรวิหารแถวนี้ครับ ช่วงนี้ถนนสวยงามครับ ทางเทศบาลก็จะ ติดไฟไว้สวยงามมากครับคุณผู้ชม ทางเทศบาลบอกติดไฟไว้สวยงามอลังการแล้วครับคุณผู้ชม อันนี้คงจะติดไว้เมินคงจะติดไว้นานแล้วคุณผู้ชม ก่อนน้ำท่วมละ <laughs> นี่บรรยากาศตอน ตอน สิบแปดนาฬิกานะครับช่วงนี้ก็ ยังไม่มีใคร ขายสินค้าที่ขวงเมืองนะครับ เส้นทางนี้ก็เป็นเส้นถนน ถนนท่องเที่ยวครับตอนนี้เราก็เดินทางไป เข้าไปวัด ศรีมงคลนะน่าจะใช่วัดมงคลวัดมงคล วัดมงคลที่กำแพงเมืองก็สวยเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม แต่ช่วงน้ำท่วมเนี่ยคงจะพัดพาเอาของสวยๆงามๆไปหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เราติดไฟแดงแถวๆหน้า สี่แยก ปั๊มน้ำมันตราหอย ปั๊มน้ำมันเชล เราเดินทางไปเลยครับ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะเอา กล้องมือถือถ่ายทำว่าวัดศรีมงคลเป็นอย่างไรนะครับ อยู่ซ้ายมือคุณผู้ชมว่า เขาอลังการโอ้ก็ยังอลังการอยู่นะคุณผู้ชมโอ้เขาท่าอยู่เขาท่าอยู่ โอ้ติดไฟเออ น้ำไม่พัดพาแถวนี้ก็ท่วมมันกันหมดคุณผู้ชมแถวๆนี้นะ น้ำท่วมประมาณสัก แถวนี้ประมาณสองเมตรได้ครับแถวนี้นะ อ่า สี่แยกอ่าธนาคาร ธกสอำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับ แถวนี้ประมาณสองเมตรน้ำท่วมนะครับสี่แยกตรงนี้นะ ข้างหน้าก็จะเป็น ร้านโต้รุ่งนะครับร้านโต้รุ่งก็จะ เปิดตลอดนะครับ ช่วงน้ำไม่ท่วมก็เปิดตลอด เดี๋ยวไปเราค่อยๆไปดูพาคุณผู้ชมไปดู ร้านขายอะไรอะ ร้านโตเลอโต้รุ่ง ขาย ขายริมทางข้างถนนครับผู้ชม ตอนเย็นๆก็จะมีแถวๆนี้แล้วครับมาหากินกันได้ง่ายครับราคาก็ไม่แพงนะคุณผู้ชม แต่รถก็ติดเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่า จะมี ประชาชนชาวจังหวัดน่านมา มาซื้อหาอาหารตอนเย็นแถวๆนี้แล้วครับ เป็นพวก อาหารการกินพวก เนื้อแล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวนะราดหน้าอะไรตรงนี้นะคุณผู้ชมนี่ ผมจะถ่ายได้แค่ ซ้ายมือคุณผู้ชมเท่านั้นเองครับ <laughs> ขวามือคงทำไม่ได้ <laughs> เออ ตอนนี้ผมก็ขับรถด้านซ้ายมือนะครับ เพราะว่าซ้ายมือเราสามารถที่จะ เขาเรียกอะไรเปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนพวงมาลัยแล้วก็สับเกียร์ได้นะครับคุณผู้ชม แต่เราก็ถือโทรศัพท์ขวามือก็ คาไว้ตลอดนะครับ ถ้ามือซ้ายถือโทรศัพท์นี่มันเข้าเกียร์ไม่ได้นะครับมันเกียร์ธรรมดานะคุณผู้ชม รถเยอะนะครับใครๆก็จะมาหา อาหารการกินตอนเย็นแถวๆนี้นะครับ เยอะเหมือนกันนะคุณผู้ชม ถ้ามาเที่ยวจังหวัดน่านก็อาหารการกินถ้าไม่มีข่วงเมืองก็ถ้าไม่มีข่วงเมืองก็ตรงนี้แหละครับอาหารการกินนะแต่ แต่มันไม่มีที่นั่งให้กินนะคุณผู้ชม ก็คือว่าซื้อไปกินเท่านั้นเองครับ กินที่บ้านนะ ไปแล้วครับตอนนี้เราก็ หมดแล้วนะนี่ข้างหน้าก็จะเป็น วัดสวนตาลนะครับมันยังเห็นอยู่นะคุณผู้ชมเพราะว่า ถ่ายทำก็ยังเห็นเพราะว่ามันมันไม่มืด มันสลัวสลัวสลัว ก็ประมาณสิบแปดนาฬิกานะครับ อ้าวไปแล้วตอนนี้แถวนี้ก็ท่วมหมดเลยนะน้ำนะครับ เอ่อสี่แยกสวนวัดสวนตาลเนี่ยนะคุณผู้ชม สี่แยกวัดสวนตาลก็จะท่วมเหมือนกันครับ ท่วมแถวนี้ท่วมประมาณสักห้าสิบเซนได้เนี่ย คุณผู้ชมแถวนี้นะ ห้าสิบเซนในรถมอเตอร์ไซค์ไม่ได้นะครับรถยนต์ก็ยังไม่ได้เลยนะรถยนต์นะ รถเก๋งเอ่อรถกระบะยังไหวอยู่นะครับแต่รถเก๋งไม่ได้เลยแถวๆนี้นะ นี่แถวๆนี้ก็จะเป็น ข้างซ้ายมือวัดสวนตาลแล้วข้างซ้ายมือนี่ก็จะเป็นอบจอบจจังหวัดน่านนะแถวนี้ก็ท่วมนะคุณผู้ชม แถวนี้ก็ห้าสิบเซนน้ำครับแถวนี้นะ อ่าเราเดินทางไปก็จะไปเอ่อ สามแยก สามแยกเซเว่นอ่า สามแยก เขาเรียกสามแยกอะไรอ่ะบ้านบ้าน สามแยกเซเว่นบ้านอรัญญวาสบนตอนบนเออใช่ใช่ใช่ เรียกว่าสามแยก สนามกีฬาเออ ตัวนี้เป็นสามแยกนะสามแยกไฟแดงสนามกีฬา ผมคงจะปิดคลิปไปตรงนี้แล้วครับคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสวัสดีครับ